สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพามาหว่านในผักเก็บไว้ปีกายเนาะ
ผักอีหยังนั่น
ผักสลัดพี่น้องเก็บไว้
เกิดบ่เนาะบาดเนาะ
แต่มันสิเกิดบ่เกิดเบิ่ง มันมีมดแดงไฟไหมพี่น้อง
ห่วย มันมดกินน้ำเลี้ยงมันเบิดแล้วบ่เนาะบาดนี้
แต่เบิ่งแก้วว่ามันยายแก้วหว่าน บ่ทันได้หว่าน
บ่เป็นตาเกิดกับผักอีตู่ซ้ำลงไปนำอีก
ผักสลัดเก็บไว้ปีกายนี่
หาหว่านใส่ยางรถก็เนาะ มันนั่นหาจั่งเอาออกปลูก
จ้า เฮาอันเพาะซะก่อน
จั่งย้อนออกปลูก ซุมเหลือก็จ่งไว้ให้มันใหญ่อยู่ในยางนี่คือเก่า
นี่ล่ะ จ่งไว้ปีกายนี่
ผักสลัดที่ยายแก้วเก็บพันธุ์เอง โอ้ ไงทวนๆ เดี๋ยวยังบ่เกิดบ่เนาะ บ่เนาะ โอ้ย บ่มั่นใจแล้ว
เก็บ
การเก็บเมล็ดพันธุ์พอจะเนี่ย
ถ้ามันอันหมดบ่เอาไปกิน
โอ้ย ไงทวนๆ จังหมดจังหมดแล้ว
ลองเบิ่งพี่น้อง บ่ลองบ่รู้
ปุ่นกล้าในบักพริกก็ทุบบักพริกเปๆ โยนลงเลย
<laughs>
เกิดก็เอา บ่เกิดก็บ่เอานะ สูตรเด้บ่นี่ที่ได้เบี้ยพริกนี่เนาะ
แม่น
กำลังงอกก็จะได้ย้ายออกไปปลูกพุ่นละ สวนเฮาพุ่นละบ่เนี่ย เอาจะเป็นหม่องเพาะกล้าก่อน นี่ผักหอมกำลังงาม นายแก้วหว่านในผักสลัดว่าซั่น ใส่ยางรถ
หว่านไว้จะกิน แซ่บเด้พันธุ์นี่พี่น้อง
สีหยัง สีแดง
สีขาว สีเขียว
ผักสลัดกูดๆ ย่องๆ ไงว่าบ่แม่นสลัดธรรมดาเด้
เป็นอันใบอัน เป็นใบม่นๆ นะ
สลัดใบม่น โอ้ย
เนี่ย
สูตรได้หน่อยนะ ดินปรุงเรียบร้อย ดินกับปุ๋ยหมัก
นี่ก็ผักอีตู่
อันนี้สิหว่านผักอีตู่ แม่นหยัง เอาตำบักหุ่งมาเทใส่หยังนี่
มาใส่เอาอันนั้น เอาเบี้ยบักเลน
เอาเมล็ดพันธุ์มะเขือเทศว่าซั่น โอ้ สูตรได้อีกเนาะ เนาะ สูตรผักเนาะ เอ้า
ยายแก้วบ่ต้องซื้อในบักเลน ผู้ใดมดแดงไฟ ย่านแต่มดแดงไฟแล้วเอาไปกินเบิดอ่ะ
เดี๋ยวเอายาไล่ซะก่อนช่วงแรกเนี่ย ยองยองยองใส่มือเลย นี่เป็นผักอีตู่นะพี่น้องนะ แมงลักนะครับ ต้มอ่อมแกงต่างๆ มันเกิดแล้วเขาจังย้อนออกปลูก ปลูกใส่ยางรถนี่ละ ควบคุมความชื้นได้ง่าย หดน้ำก็ง่าย
เบิดเท่านี้ในผักอีตู่บัดนี้
บ่คันเกิดก็กินปานใด ผุ่นต้นเก่าพี่น้องแห้งแข็งยังอยู่ผุ่น ปลูกแล้วบ่มีเวลาเฮ็ดกินเลย หดน้ำเปลืองน้ำเปลืองกำลังซื่อๆ บ่ได้ไปกินจักเทื่อ สุดท้ายก็ปาถิ่ม บัดอยากกินปลูกใหม่ มาหันยากนำงานเนาะ แล่นแต่นำงานหลาย บ่ได้ลำไรนำหัวนำสวนเลย แดดก็บ่เป็นใจพี่น้อง บ่ได้สูบน้ำก็บ่ได้
ผักหอมอันนั้นกับดับแนวเบิด บ่ได้อยู่
หอมแบง
หอมเลย เลยกินดอก
หอมกินดอก
ดับเบิดเลย เหลือสองเงียงสามเงียงปลูกไว้นี่
ก็มาโดนเด้อ ปลูกย่องผักอีตู่ก็ได้ หดน้ำบัดนี้ หลังจากหว่านในเรียบร้อยแล้วก็สิเอาเฟืองมาปกๆ บางๆ จักหน่อย พอพรางแสงเนาะ ใส่บ่ละเฟืองก็ได้ เฟืองอยู่หม่องหนึ่ง ผักอยู่หม่องหนึ่ง <laughs> แดดมาพอดีพี่น้อง คุมเฟืองไว้ เดี๋ยวมันโพงแวบตาย ใช้ฟางข้าวคุมบางๆ เพื่อพรางแสงจักหน่อยเนาะ เขาว่ายายแก้วมือดีว่าซั่น ปลูกหยังก็งาม มันจะได้ถิ่มไปจะได้ก็เกิดว่าซั่น ถิ่มไปจะได้ก็ได้กิน สังเกตการเพาะหมากพริกโลด ทุบแตกๆ โยนไปเบิดหน่วย เกิดเสย อ่ะ เราหาพรางแสงแล้ว อ่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งด้วย ที่หว่านไว้นี่แม่นอีหยังแน่คุ้มอยู่หั่น อันนี้ผักหอม
ปลูก
ปลูกวังมานะ วังมาแต่ตอนงานศพพ่อใหญ่แล้ว อันนี้ก็เบี้ยผัก
เบี้ยผัก
ผักกาดน้อยบ่ ผักอีหยัง
ผักกาดขาว
มาเปิดพี่น้องมาดู เกิดแล้วบ่อันนี้ หว่านไปมื้อวานมื้อก่อนนี่ เกิดไป อ่ะ พรางแสงให้เจ้าเนาะ มันแดดเนาะ เป็นเบี้ยผักกวางตุ้งดอก ผักกระจ้อนดอกพี่น้อง อู้ เกิดดีแท้ แม่นทีจัดเลย
เกิดแล้ว
พุ่นกับผักหอมป้อม เอาสิได้หว่านอยู่ บ่พอใส่แก้วดอกซ้ำนี่
หอมป้อม
หอมป้อมมันนี่
หอมป้อม หว่านพร้อมกัน
หว่านพร้อมกัน
แล้วก็ผักหอมแบง หอมแบงอันมันงอกเบิดพี่น้อง เหลือเท่านั้นล่ะ มันถืกอายฝนเนาะ เพราะว่าเอาไว้ข้างบ้าน สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ